มาซ่อม หัว นะครับ หัวชาร์จโทรศัพท์ดีกว่านะครับ ก็คือตัวชาร์จนะครับ อาการของมันตัวนี้ก็คือติดติดดับๆนะครับ แต่ตอนนี้มันติดอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นการซ่อมเบื้องต้นนะครับ เห็นได้ว่านะครับ ผมมีเจ้าตัว ยู เอส บี Tester นะครับ แล้วก็ต่อสายไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมานะครับ อันนี้นะครับต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าไฟที่ เห็นปริ้นแค่นี้นะครับ มันมีไฟ สามร้อย โวลต์มาด้วยนะครับ มีไฟ สามร้อย นะครับ อยู่ตรงฝั่งตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหงายให้ดูนะครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเราต้องนะครับต้องฝึกซ่อมนะครับไอ้เจ้าตัว ตัว power supply ตัวเล็กๆไปก่อนนะครับ แล้วดูหลักการทำงานของเขานะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ เราจะเห็นนะว่ามันจะเป็นแค่วงจรเล็กๆ ไม่ใช่วงจรใหญ่โตอะไรมากมายนะ แต่ประเด็นสำคัญคือเราวิเคราะห์ได้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากการช็อตนะครับ มันไม่ช็อต แต่ปัญหาคือมันติดดับนะครับ แต่ต้องมาดูว่าอาการติดดับเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากหลวม การแคก ก็คือการล้าวเนี่ย ล้าวภายในแผ่นปริ้นเนี่ยได้ไหมนะครับ ด้านนี้เป็นด้านบนนะครับ จะไล่จากด้านบนไปก็คือมีไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านเจ้า อาร์ นะครับ ขนาด สองจุดสอง โอห์ม ครึ่งวัตต์ เข้ามาสู่บิต ตัวนี้เป็นบิตนะครับ แล้วก็ จ่ายเข้ามาเป็นไฟกระแสตรงเป็นไฟ สามร้อย สามร้อย โวลต์นะ ซี สามร้อย ภาษาช่าง ตัวเล็กตัวใหญ่ใช้เหมือนกันครับ เขาเรียก ซี สามร้อย นะครับ เข้ามา แล้วก็ มันก็จะไปจ่ายเลี้ยง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แล้วก็ มันก็จะมาจ่าย ขาข้างหนึ่งนะมันจะมา เข้ากับไอ้เจ้าตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับ แล้ววนกลับ มาที่ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะ เพื่อทำการ switching สร้างแรงไฟออกมานะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบ แรงไฟป้อนกลับ นะครับ ด้วย photocouple นะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าการออกแบบอย่างนี้เป็นที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับ ตัวหัวชาร์จตัวนี้นะครับ ถือว่าได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ บางคลิปที่ผมนำเสนอไปมันไม่มีเจ้าตัวนี้ไง ไม่มีตัววงจรป้องกันอันนั้น ถ้าเสียก็คือ ไม่แนะนำให้ซ่อมครับ ก็คืออย่าไปใช้มันนะ ใช้อย่างอื่น ส่วนการซ่อมนะครับ ระบบ switching แบบ Flyback Converter นะครับ เราสามารถใช้ ตัวหลอดไฟถ่วงได้นะครับ มันก็จะปลอดภัยนะสำหรับ Flyback Converter นะ แต่ถ้าเป็นลักษณะเป็นวงจร ตัวอื่นนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ Flyback Converter เนี่ย เช่นอาจจะเป็น Half Bridge Converter นะครับ หรือ Full Bridge Converter นี่ต้องระมัดระวังนะบางที เอาหลอดไฟถ่วงก็ไม่รอดนะครับ มันก็อาจจะช็อตได้นะครับ MOSFET ก็พังได้เหมือนกันนะครับ ก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเดี๋ยวขอขอให้ดูเดี๋ยวว่าไอ้เจ้า Half Bridge Converter กับ Full Bridge Converter เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ออกนอกเรื่องนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวระบบ Switching นะครับ เป็นแบบ Half Bridge Converter นะครับ มันก็จะมีเป็นมี MOSFET สองตัวนะครับ ซึ่งด้านด้านหนึ่งเขาก็จะต่อกับไฟ อีกด้านหนึ่งก็จะต่อลงกาวนะครับ แล้วเขาก็จะเอาไอ้เจ้าตัวหม้อแปลงตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่าง MOSFET สองตัวนี้ครับ คล้ายๆกับวงจรเครื่องขยายนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยตัวนี้ก็จะไปต่อกับโหลดเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นในวงจรพวกนี้อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ motherboard โน้ตบุ๊กอาจจะเจอพวกลักษณะเป็น Half Bridge Converter เยอะนะครับ ถ้าเป็นไฟสูงอ่ะนะครับ มันก็จะมี MOSFET เนี่ยสองตัวคู่กันนะครับกำลังไฟเนี่ยมันจะเต็มกว่า แล้วก็มันจะเสถียรภาพสูงกว่ากันเยอะนะครับ ค่าความเพี้ยนเนี่ยมันจะต่ำสำหรับตัว Half Bridge Converter นะครับ เราก็อาจจะใช้หลอดไฟเนี่ยถ่วงในการซ่อมได้ถ้าในกรณีที่ว่าซ่อมไฟในภาคจ่ายไฟสูงๆนะ ไฟตรงนี้บางทีมัน up ขึ้นมาเนี่ยสามร้อยสี่ร้อยโวลต์นะครับ แล้วแต่วงจรเลย ถ้าเป็นวงจรในพวก พี เอฟ ซี ก็มันจะ up ขึ้นมาประมาณสี่ร้อยโวลต์ขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยอันนี้มันจะยากขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็อยากให้ดูรูปแบบไว้นะครับ ว่าบางครั้งหลอดไฟมาใส่เนี่ย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ต้องดูลักษณะวงจรด้วย ต้องทำอย่างระมัดระวังมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ถ่วงไว้แหละ ผมก็ถ่วงไว้นะ ผมบางทีผมก็รู้นะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้นะแล้วเราไปเจอไอ้พวก Half Bridge Converter Full Bridge Converter แต่ว่ามันก็ยังอุ่นใจไง เวลามันช็อตมันไม่ได้ไม่ต้องดันตุ๊บตับไง เต็มที่ก็ MOSFET ก็พังนะครับก็เท่านั้นเองนะฮะอันนี้จะเป็น Half Bridge นะครับ แต่ว่ามาดู Full Bridge ดีกว่านะครับ Full Bridge เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ Full Bridge เข้าชมดีกว่า เข้ามาดูในเว็บไซต์ก็วงจรเขาจะใหญ่ๆอย่างนี้ครับเนี่ย มันใช้กับพวกเครื่องเชื่อมซะเยอะนะครับ มันจะมี เห็นไหมครับ มันจะมีตัว MOSFET เนี่ยสี่ตัวขั้นต่ำสี่ตัวเนี่ย ซึ่งมันต่อนะครับ เข้ากับขั้วหม้อแปลงครับเนี่ย มันจะสลับซับซ้อน แล้วก็จะมีตัวพันธุ์จ่ายเข้านะครับ ตัวขาเกตเนี่ยของ MOSFET นะครับ มันจะต่อเข้าอยู่ก็จะมีความซับซ้อนนะครับตัวนี้ แล้วก็มีภาคนะครับ ควบคุมตัวนี้นะครับ มีแหล่งจ่ายไฟย่อยเข้ากับ ไอ ซี ด้วยนะครับเนี่ย อ่ามันจะ feedback กลับมานะครับ กลับไปกลับมา มีหม้อแปลงย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับมันจะเอาไฟ ต่างๆนานานะครับ วนกลับเข้ามาเนี่ย เพื่อจะมาตรวจสอบ ค่าแรงดันนะครับ ก็ค่อนจะ ยากนิดนึงนะครับสำหรับถ้าไปเจอลักษณะเป็น Full Bridge Converter เนี่ย บางทีเราไปเจอพวกตัวนี้มันช็อตอยู่นะครับเนี่ย บางทีมันพังหมดเลย พังกระจุยหมดเลยนะครับเนี่ย ระเบิดเบอร์หายไปเลย ก็ค่อนจะจุกจิกนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว Full Bridge Converter เนี่ยครับ เอาไว้ให้ให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับไอ้เจ้า Flyback Converter ไงมาดูวงจรนะครับที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ชาร์จมือถือนะครับก็จะเป็นวงจรคล้ายๆนี้ครับแต่ว่ามัน แล้วแต่เขาออกแบบนะครับ บางที fast charge ก็ประมาณเก้าโวลต์นะครับ ก็อันนี้นะครับมันก็จะเป็นนะครับ วงจรง่ายๆนะครับเป็นระดับเป็น Flyback Converter นะครับ มันจะมีเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าจะมีไฟจ่ายเข้ามานะครับผ่าน varistor แล้วก็ผ่าน bridge วงจรคล้ายกันเลยนะครับก็มี C สองตัวแล้วก็มี L ตัวนี้นะครับ L ตัวนี้ทำหน้าที่ กั้นความถี่สูงเข้าไปนะครับ แล้วมันจะขับขาหนึ่งเนี่ยมันจะวนเข้าไปในหม้อแปลงนะครับแล้วก็ อีกขาหนึ่งอาจจะวกกลับเข้ามา ต่อเข้ากับ ตัว ไอ ซี นะครับถ้าไม่มี ไอ ซี ตัวนี้มันก็จะผ่าน MOSFET นะครับ แล้วก็นะครับมันก็จะต่อลงกาวไป อันที่เป็นลักษณะโดดเด่นของ flyback converter จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวป้อนกลับนะครับ มีการกำหนดแรงไฟอ้างอิง แล้วแต่เลยครับ Zener ตัวนี้นะครับ จะมีกำหนดแรงไฟอ้างอิงอยู่ จริงตัวนี้เป็น ไอ ซี สามขาเนี่ย มีห้าโวลต์บ้างมีสิบสองโวลต์บ้างนะครับตัวเนี้ย แล้วมันก็กำหนดแรงไฟ นี่นะครับเพื่อจะกำหนดความกว้าง ความแคบ ของคลื่นนะครับที่จะไปสวิตช์ ตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ก็เป็นวงจรเบื้องต้นนะครับ วงจรตัวนี้เราจะไปเจอในเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพวก อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยจะจะไปเจอ แล้วก็พวก switching นะครับ switching อาจจะเป็น power supply ของ พี ซี นะบางบางรุ่นก็จะใช้แบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นวงจรทั่วๆไปนะครับ ที่ว่ามันไม่มีความสลับซับซ้อนอะไรนะครับ ซึ่งมันมันก็แค่ปล่อยออกไปนะครับมันกระแสของมันจะ ไม่ค่อยสูงมากนะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็นวงจรที่มันสลับซับซ้อนนะพวกเครื่องเชื่อมอย่างเงี้ย อ่ามันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ไม่ใช่ลักษณะเป็น อ่า flyback converter นะถ้าใช้ flyback converter เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันปัญหามันคือ มันเสียบ่อยครับ เดี๋ยวก็เสีย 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 มันไม่สามารถที่จะทนต่อ การช็อตหรือการโหลดนานๆได้นะครับสำหรับพวก flyback converter นะครับแต่เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมจะไปดูอะไรนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วล่ะมันเป็นแผ่นปริ้นมันหลวมๆมันแคกอะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะเป็น รอยที่ว่ามันร้าวนะฮะ เราก็ใช้แว่นขยายส่องดูนะครับ แบบนี้มันร้าวเห็นไหมครับเนี่ย มันร้าวแล้วก็เดี๋ยวต้องไป บัดกรี เยอะเลยครับเนี่ย ถ้ามันติดติดประดับนะ ก็ลองคุณมาส่องดูเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด อย่างน้อยน้อยเจ็ดจุดนะครับ ด้านบน ด้านบนมีไหม อ่ามันยังไม่แตก มันเหมือนมันขามันร้าวๆเห็นไหมครับเนี่ย อ่า เป็นเงามันครับตัวนี้ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวก็ผมก็ แต่ตรงนี้เดี๋ยวก็เอาไปตะกั่ว ไปย้ำเลยครับเนี่ยมันข้างด้านบนก็ร้าวนะครับแต่จริง เราบัดกรีด้านล่างก็ได้นะครับเพราะความร้อนมันจะแผ่ขึ้นมาถึงข้างบน ส่วนที่มันทะลุถึงกันนะแต่ส่วนที่มันเป็น เอส เอ็ม ดี วางอย่างเงี้ยผมพวก ไอ ซี เนี่ย เดี๋ยวจะต้องใช้ฝนแรงนะครับ ย้ำมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องใช้ฟักเข้าไปช่วย เอาเสร็จแล้วก็มันก็จะหายแล้วนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ที่เสียนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย พวกที่มันจ่ายไฟหนักๆสูงๆครับ แม้ว่าจะเป็นเจ้าตัว ที่ชาร์จมือถือก็ตามนะครับบางทีเราเสียบทั้งวันนะเล่น เล่นเกมบ้างดูหนังบ้างนะครับมันทำงานหนักนะครับเนี่ย มันก็เลยแคก พอมันชาร์จเรียกว่ากระแสมันตก ก็คือมันแคกนะครับเราก็ซื้อใหม่ แต่ว่าเป็นของช่างเนี่ยก็จะมาดูก่อนครับว่ามันเป็นอะไรนะ สันนิษฐานได้คือแคก ร้าวนะครับใช้มานาน ครับก็ ฝากความรู้ไว้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากกระชอนหัดซ่อมนะครับ ครับก็ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ